ค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูและครูกิ๊ฟนะคะ คุณครูจะมาพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันนะคะ
เคลื่อนไหวและจังหวะ
วันนี้เราจะทำอะไรคะครูกิ๊ฟ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำท่าทางตามคำบรรยายกันค่ะ
ใช่แล้วนะคะ แล้วผู้ที่จะทำตามคำบรรยายก็คือครูกิ๊ฟนั่นเอง
อาครูกิ๊ฟเอง
นะคะ คุณครูจะเป็นผู้บรรยาย ส่วนครูกิ๊ฟก็จะเป็นคนทำท่าทางตามคำบรรยายของครู
ค่ะ
เด็กๆก็ทำท่าทางตามคำบรรยายพร้อมๆกับครูกิ๊ฟเลยนะคะ พร้อมไหมคะครูกิ๊ฟ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปชมกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ คุณแม่ตื่นนอนตอนเช้า เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเข้าไปอาบน้ำคุณแม่เดินเข้าไปในห้องน้ำ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณแม่ก็ออกมาแต่งตัว หวีผม รัดผมให้เรียบร้อย เสร็จแล้วคุณแม่ก็ปะแป้ง เมื่อคุณแม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณแม่ก็เดินลงจากห้อง ไปหยิบ เดินไปหยิบตะกร้า และหมวกขึ้นมาใส่ แล้วคุณแม่ก็เดินลงจากบ้าน ไปที่โรงรถ แล้วคุณแม่ก็หยิบสกูตเตอร์ขึ้นมา แล้วก็นั่งขี่สกูตเตอร์ไปตลาดเลย พอมาถึงตลาดก็เดินไปชมตลาด คุณแม่เดินเข้าไปในตลาด เห็นแม่ค้าขายของเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็น่าซื้อ อันนั้นก็น่าซื้อ อื้อหือ ถูกใจจังเลย เอ๊ะ เราไปซื้อผักก่อนดีกว่านะ ว่าแล้วคุณแม่ก็เดินเดินไปซื้อผัก หยิบผักชิ้นที่หนึ่งใส่ตะกร้า ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สาม เสร็จแล้วคุณแม่ก็จ่ายเงินให้กับแม่ค้า แล้วคุณแม่ก็เดินไป โอ้โห หมูสวยจังเลย สีชมพูเชียว ซื้อสักสองโลสิจ๊ะแม่ค้า หยิบให้หน่อยสิจ๊ะ แม่ก็หยิบหมูใส่ตะกร้า เสร็จแล้วแม่ก็จ่ายตังค์ให้กับแม่ค้า แล้วแม่ก็เดินไปเรื่อยๆ ไปเจอไข่ โอ้โห ฟองโตมากเลย คุณแม่ก็เลยซื้อไข่สิบฟอง ฟองที่หนึ่งใส่ตะกร้า ฟองที่สองใส่ตะกร้า ฟองที่สาม ฟองที่สี่ ฟองที่ห้า ฟองที่หก ฟองที่เจ็ด ฟองที่แปด ฟองที่เก้า และฟองที่สิบ อืม ได้ของครบเรียบร้อยแล้วนะ ของเต็มไปหมดเลย เอาตายแล้ว คุณแม่ลืมจ่ายตังค์ จ่ายตังค์ก่อนค่ะคุณแม่ อืม เสร็จแล้วคุณแม่ก็เลยเดินกลับบ้าน ไปที่โรงจอดรถสกูตเตอร์อีกแล้ว เดินไปหยิบ คุณแม่เดินไปหยิบรถสกูตเตอร์ขึ้นมา แล้วก็ขับสกูตเตอร์กลับบ้านเราเลย อะไรกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะในวันนี้นะคะ คุณครูนะคะได้มีการกำหนดคำบรรยายนะคะ เด็กๆก็เป็นผู้ที่แสดงใช่ไหมคะครูกิฟต์อ่าเด็กๆก็แสดงตามคำบรรยายที่คุณครูได้พูดไปว่าเอ่อเราไปที่ไหนใช่ไหมคะเราทำอะไรเราก็แสดงท่าทางนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
การแสดงตามคำบรรยายนะคะ เป็นการฝึกจินตนาการให้กับเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆสื่อสารแล้วก็การฟังการคิดนะคะ แล้วก็ออกมาเป็นท่าทางนะคะ เด็กๆคงจะสนุกใช่ไหมนะคะ ถ้าเด็กๆสนุกนะคะ เด็กๆอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอ แล้วส่งกลับมาให้คุณครูได้ชมกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งในช่องครูกิ๊บลลิตาด้วยนะคะ